ลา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 มาดมมาแวะอาวียนมาวียนมาแวะมาดมมาดมอะไรมาดมกางเกงในถึงแม้ว่าเธอไม่ให้ดมก็ไม่ได้ว่าอะไรขอกางเกงในจะเก็บไว้พิจารณาเธอเหลี่ยเอาลินวนวนทางวนเอาลินเหลี่ยเหลยมาเหลียอะไรคะมาเหลี่ยที่ส่อขายค่ะทางนู้น คุณนี่โลคาสเกตต่ามากเลยทำไมไม่เอาเพลงไทยได้ไหมขอเป็นเกาหลีได้ไหมเกาหลีอีกแล้วทำไมอ่ะชอบเกาหลีมากเลยกูละเบื่อเบื่อเกาหลีเอ้าเบื่อไหมทำไมเดี๋ยวนี้ต้องมานิยมเกาหลีกันด้วยผมเป็นแฟนมันแท้เกาหลีเลยครับที่บ้านมีซีรีส์เกาหลีสี่ร้อยกว่าแผ่นโอ้โหเยอะนะฮะแผ่นหนึ่งมีประมาณ3มคู่คนเกาหลีพูดจากันน้อยมากพูดยังไงยืนมุงฮีอะโอ้โดังไรมากคุณสามคนดังที่สุดในเกาหลีุณรู้จักอ่ะรู้จักครับใครวะคนแรกยองยองซอย คนที่2นอนจูตุงคนที่สชนชัยฮียร,<น>รู้จักอยู่3าคนเป็นสาพี่น้องครับพี่ชายคอนโตไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนสาวๆพากันวิ่งหนีเขาชื่อจองจินฮีคนที่สองที่ทำผู้หญิงร้องไห้มานักตอนนักแล้วชื่ออะไรซอยลูบวมคนสุดท้ายเป็นผู้หญิงแต่ผู้ชายไม่ชอบชื่อฮีเมนฮืน